พี่น้องครับสวัสดีจันป่องครับบรรยากาศตอนนี้เขาเดินทางมาจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับอ่างทางพีละทางฟังเส้นกาฬสินธุ์ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนาะจันป่องเนาะน้ำท่วมครับเส้นบ้านดอนบมขายแม่น้ำชีมากพี่น้องครับทั้งนี้กระท่วมมือกันครับทั้งนี้กระท่วมมือกันครับข้างในข้างในเป็นหมู่บ้านซื้อยาบ้านนั้นก่อนแม่
บ้านระบมนี่ล่ะค่ะแต่ว่าเขาเจ้าแยกออกมาทั้งที่หน้าบ้านเขาเจ้ามาสั่งอยู่ทั้งที่ค่ะทั้งนอก
ดอนบม อ๋อครับผมครับเดี๋ยวเฮาจะลุยเข้าไปพื้นที่ข้างในเลยพี่น้องเด้อนะครับไปเบิ่งครับ ทีมงานครับรถเก๋งอาจสิไปบ่ได้ครับเขาก็เลยต้องให้ทีมงานขึ้นรถคันสูงครับ บรรยากาศทีมงานขับรถลุยน้ำพี่น้องครับเพื่อที่จะ เข้าไปแจกข่าวด้านในนะครับทั้งบัดดอนบมและพี่น้องเด้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เราก็ลุยไปนะครับ
ข้างหน้าไม่มีน้ำแต่มันก็มีแต่นิ่งช่วง
อ๋ออันนี้คือลำน้ำชีนะผู้จัดการนะ
ครับผม
เพิ่นล้นตะลิงพี่น้องครับน้ำล้นตะลิงน้ำน้ำชีนะครับ
เมื่อวานเหมือนก่อนสูงกว่านี้ได้อายเพิ่นว่า
เมื่อวานก่อนสูงกว่านี้ครับทั้งทั้งบ้านเป็นกำลังไปจวดเบียร์กันอยู่ริมน้ำเพื่อนว่านะครับ อ่ะ เราจะไปเส้นทางเส้นทางกันนะครับ
สามแยกเลี้ยวขวาเขาจะว่านะจะเขามาไปใส่เขาก็ไปใส่
เราถามเส้นทางนะครับหมู่บ้านอยู่ไหนครับถามเส้นทางเลยครับ เขาบอกว่าสามแยกเลี้ยวขวานะครับสามแยกเลี้ยวขวา
แต่น้องหนูบ่แน่ใจ
เออ ถามได้ดีครับถามได้ดีครับ นะฮะ
ขวาไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยกันไว้
เดี๋ยวมวลน้ำ เดี๋ยวผมถามท่านดีกว่าเนาะ
อืม
ขออนุญาตพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ไปได้ซ้ำนี่ละ
สวัสดีครับแม่ครับหมู่บ้านเท่าอยู่ไสครับหมู่บ้านครับ
ทั้งในคนละ
ทางไหนบุญเนี่ย
ท่านนี้มีหมู่บ้านบ่ครับ
อันนี้อันไป
อันนี้เป็นที่อันทัวมาแล้ว
ดอนแดงไปว่าได้ดอนนั้นดอนแดงควรไปได้ว่าได้
ผมเอาเขาผมเอาเขา ผมเอาเขากล้องมาแจกพี่น้องบ้านเฮานี่แม่สิไปแจกกันได้ใดเหรอ
มาสิพาไป
ทางไหนครับ
ไปแจกน้ำมูนี่ละ
พุ่น
ในหมู่บ้านที่น้ำท่วมไหมครับ
นั่นแล้ว
รวมเบิดบ้านดอนบง
อืม
นี่ชุดมันนี่กับพี่จ้าตัวมาหา
ท่านนี้ตรงปีได้บ่ครับ
ลงไปว่าได้ขาดแล้ว
ขาดแล้วนี่
อืมขาดแล้ว
อันตราย
ครับ
จ้ะ เวลาสุดอยู่นี่ล่ะเพราะว่าไม่สิไปได้อยู่
ครับ อ๋อ อันนี้
อันหน่วยงานใจนี่
อิสระครับแม่ครับมาจากสกลนครครับ
อ๋อดี อืม สิพาไปผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้ว
เขาจะประกาศงานบอกเพิ่นเกี่ยวแจกอยู่สภาพ
ครับ
แจกอยู่แถวนี่นะเมื่อนั้นตำรวจเขามันก็แจกอยู่แถวนี่
ได้
ครับ
ทั้งสุดทั้งนั้น
สิผ้าเอาเขาไปลงพี่น้องครับบ้านเฮานะครับ นะครับความทีมงานเฮานะครับ เพราะว่าข้างนี้ไปบ่ได้เลยพี่น้องน้ำท่วมเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวแม่คนข้าไปนะครับ ท่วมครับท่วมแน่พี่น้องเอ้ยจนบอสมัติไปได้ครับ ที่จริงว่าเขาติดต่อกับ เอฟ ซี ไปว่าสีเอาเขามาส่งแต่มือนี้น้ำท่วมแล้วก็เลยบอสมัติไปได้นะครับ ถ้าขาไปแล้วนะครับไม่ติดนะครับติดต่อเบอร์ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ เอากระแจกพี่น้องที่เพิ่นจำเป็นละมันกะคำแล้วตอนนี้นะครับสี่โมง หาสิบสามนาทีแล้วสี่หกสี่หาโมงแรงแล้วนะฮะ เอามือม้วนน้ำครับ ถือว่าเป็นอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ของ ของพี่น้องชาวอีสานเฮานะครับมวลน้ำพวกนี้ผมคิดว่านะครับไหลลงแม่น้ำซี่สุดท้ายก็ต้องลงแม่น้ำโขงทั้งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทั้งโขงเจียมนะครับพี่น้องทั้งอุบลพี่น้องจะละอย่าสลาใจได้พี่น้องเด้อผมคิดว่ามวลน้ำที่ใหญ่แห้งนะครับ เท่าที่ได้มาแจกเขาแล้วพี่น้องที่อยู่ริมตลิ่งกะพยายามขนของกันดีสูงไว้นะครับเพราะเสียหายกับพี่น้องครับหากมันบ่ท่วมก็ดีครับแต่ถ้าท่วมมาเอาประท่านแล้วพี่น้องสิอ่าเสียดายนะครับผมจะในการดูแลเขาของดูแลสุขภาพเจ้าของนะพี่น้องเด้อ นะครับผม นะฮะ ลำน้ำชี หล่นตะลิงนะพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องมันก็หาปูหาปลา ครับเมืองมวลน้ำที่มาจากทิศ บนนะฮะด้านบนนะครับ ถั่วเบิร์ดนะครับมันเฮือน สะพาน ท่าราชชัยศรี สวัสดีครับ อันนี้มีจุดครัวบ่ครับ
แม่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้เป็นไอ้ศูนย์ใหญ่อันอยู่นี่แหละค่ะ
ครับผมครับ อ่ะเอามาเลยครับบอกพี่น้องมาเลยครับมาเอาขนร่ง ใช่ครับพอผู้ใหญ่เฮ้า
นั่นค่ะ กับสอท่อค่ะ
ครับ ผมมานะครับเขาคลองเข้าเขาลงเลยครับ เออ เบิ่งนะตกบ่มีหยังตกบ่ละ ครับผม
เอาเย่มาใหม่ไหม
เอาไล่ขวาง เอาไล่เงาละ
เดี๋ยวเขาเป็นหยัง
มาจากสกลนครครับแม่ครับ
ผู้ใดจังไดนะคะ
ทีมงานอิสระครับแม่
อ๋อ
ครับ อันนี้บ้านยังไงแม่
บ้านดอนบมค่ะ
บ้านดอนบนตำบล
ตำบลเมืองเก่า
เมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่น
บ้านดอนบมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
บ้านดอนบม
เออ สาธุครับแม่ครับสาธุครับ เออ เออลงมาเลยเอาลงเลยครับ เออ เอาลงเลยครับเอาลงเลยครับอืมอืม ฮะให้เพื่อนลงไปกินแล้วเอาลงเลยครับ เอาลงเลยครับน้องชายลงเลยครับให้เพื่อนได้กินเลยครับเอาลงเลย เข้าเห็ดไหมเข้าจังเสือไหมให้เพื่อนเลย เออเอามาเลยครับลงมาเลยนี่หมักทงหมักทั่ว ถั่วฝักยงฝักยาวเออหมักนงหมักหน้าหมักทั่วเออมาหมักหลามาขอบคุณเสียแมนเด้อ ที่มอบให้มาเออ ครับผม เออ เตาแก๊สเก่าลงหมักละ <laughs> แม่เอาเตาแก๊สนั่นบ่ครับ <laughs> แม่พักมันหลายกระจายกระแบ่งกันไปได้แม่เด้อพักหลายหลายกระแบ่งยามันเสร็จเบิดก่อนกระจายกันไปครับอืม ครับ เออสาธุครับแม่ครับ สาธุทั้งแม่ก็เกิดย่ำแม่ก็อย่าให้มันถ่วมอีกได้แม่เด้อมันเมื่อย อืมปีหน้าปี
ลูกหลีกเลี่ยงบ่ได้
อ๋อ ท่วมทุกปีอยู่บ่นี่หรือบ่
แล้วปีสองหนึ่ง
อ๋อแต่ปีสองหนึ่ง
ปีสองหนึ่งก็มาปีห้าสี่
ครับ ครับ
ครับผม
บ้านดอนบมตำบลตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับ ผมพอนั้นแล้วได้พอเลยหลายอยู่ครับ
ครับ <laughs>
อันนี้เลี้ยงแถวมันถ่ายรูป
เป็นการที่การแยกกันมีดออกละ
มาแม่ ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เมื่อเราไปเฮ้า หมดแล้วเนาะ นะครับ
ยืนหันหน้ามานี่
ยืนข้างหลังก็ได้ครับขอให้เห็นเต็ม คนสูงสูงนี่ยืนข้างหน้าก็ได้ครับ คนสูงสูงนี่ยืนหน้านี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสู้ๆได้พอได้แม่เด้อ สู้ๆครับขอบคุณแม่หลายครับที่มาพามาครับแม่ครับ
คุณแม่มันพามาเนี่ยเนาะ
แม่พามา
จ้า
แม่คนไป
ถ้าเพิ่นมาแตะผากสิเพิ่นไปไปจังไหนทางคุณทางพี่ไปวาง
ครับ
มัน
มันตันหมดแล้วทางมันตันหมดแล้ว
ผมไปซอยมาจากร่วมมันจากที่นี่ขอนแก่นทั้งอำเภอชนบททั้งอำเภอโคกโพชัย เมื่อนี้จะได้กลับสกลนครก็เลยถือโอกาสแวะมาซอยทั้งป่าทั้งทั้งฟังผีแน่ก่อนจะกลับสกลนครก็เลยกลับมานะครับ
มันมาหลายหม่องแล้ว
อยู่พังโคนตัวแม่
เอาพี่เอาเบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้ อ่ะ
เดี๋ยวอันเขาเขาเขาในเฟซบุ๊กอะไรครับผมผมมีเพจ
ครับ
เอาอ้ายจดเบอร์โทรไว้เบอร์โทรเพิ่นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันผมมีเฟซบุ๊กอยู่บ่ครับ ทันทีเด้อ
นี่เอามาไอ้เบอร์โทรแม่ก็นี่
ครับ
กำลังเข้าอยู่
บ่เป็นหยังก็ได้ครับพ่อครับ
เข้าอยู่
นะครับบ่อยากครับทีมงานกลุ่มอิสระครับ
ทีมงานอย่าง
ทีมงานอิสระเนี่ยนะแม่อ่า ประชาชนช่วยประชาชน เอออีสานช่วยกันครับ
โอ้ยได้บุญหลาย
<laughs> ครับ ซีซีขามือแล้วครับแม่ครับไหลแม่เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มล่าแล้วเพราะว่าน้ำจากชัยภูมิเพิ่นเริ่มเบิดเพิ่นเริ่มลงมาแล้วการไหลมาหาเฮาฟังน้ำชีล้นน้ำชีสุดท้ายรอบนี้รอบรอบหน้าสิลงอุบลครับลัดน้ำทั้งอุบลมาเนี่ยของยอุบลนี่ท่วมแน่นอนครับจังไดก็บ่เหลือ ครับ
ว่าทางนี้ไหลลงไปเนาะ
ครับฟังสุดท้ายก็ลงแม่น้ำโขง ครับก็สิไปลัดทั้งปุ่นมานี่ครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
<laughs> สาธุด้วยแม่ครับอยู่ดีไม่แห้งครับ
เดียวตัวอ้วนๆที่อยู่ในเฟซใช่ไหม
ครับผมใช่ครับผม
ครับ ครับ
อ้วนนะครับพี่
ไม่อ้วนหรอไม่
<laughs> หันกินบ่ท่านกับแบ่งพี่น้องเขาได้แม่เด้อเพราะว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวสิแบ่งไปทาง
ครับ
จ้า
น้องซ่า
หลายทางครับ
ครับน้องซ่าอยู่ตลาดผักขอนแก่นเพิ่นเอามาให้เพิ่นเห็นว่าอ้ายอ้ายเฮ็ดจังซี่เพิ่นเลยอ้ายเอาผักว่าเพิ่นเลยเอามาให้ก็เลยเอากระจายพี่น้องเดี๋ยวมันสิกินบ่ทัน ครับผม อาอาลาพระจากคุณแม่คุณพ่อครับอยู่ดีไม่แห้งครับขอบคุณครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับป้าเขาเดินทางวันนี้ครับขอบคุณครับ
โชคดีเด้อวันนี้เด้อ
ครับขอบคุณแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเฮียกันรถ
ครับผม
อืม